คนที่คิดลบเนี่ยมันจะมันจะมองแต่จุดเสียมันจะไม่มองจุดดีแม้กระทั่งบอกว่าโอ้วันนี้แต่งตัวสวยจังยังมานั่งคิดเลยว่ามึงด่ากูบอกว่าเนี่ยขนาดเขาชมนะแม้วันนี้ไปแต่เช้าเอ้ยมึงมึงเหน็บกูหรือเปล่าวะว่ากูไปแต่เช้าไม่ค่อยอยู่บ้านเลยมโนไปจนกระทั่งว่ามันมีแต่เรื่องนี้แหละเรื่องอื่นไม่มีทางและพอคนทำได้มันเป็นไปไม่ได้อ่ะยกตัวอย่างว่าผมถือศีลห้าคนก็จะบอกว่าเป็นไปไม่ได้ทำไมกูถือไม่ได้เราถือไม่ได้และที่กูเห็นก็ไม่มีใครถือเห็นก็กินเหล้าเห็นก็สารพัดสังคมเห็นเพราะแต่อย่าลืมว่าไอ้คนที่ถือศีลห้าน่ะมันก็มีอยู่เป็นล้านคน
อ๋อ เออ
แต่เขาไม่ได้มองไอ้ล้านคนเขาไม่มองไอ้หกสิบล้านไงแล้วพอเราไปปลอบมากๆเขาเอาหน้ามึงไม่เป็นกูมึงไม่รู้หรอกเอามาด่า
เออใช่
ในขณะที่คนคิดลบเนี่ยมันก็สะสมแต่ความลบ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 ในในปีนึงอ่ะคิดลบเป็นพันคิดบวกสามครั้งแล้วมันนึกบวกไม่ออกถูกไหมพอนึกบวกไม่ออกชีวิตมันก็ลบตลอดชีวิตดิคนที่มักจะคิดลบก่อนนะมันถึงจะไปช้ากว่าคนอื่นเราจะแก้ตัวเราเองเบื้องต้นเลยนะจะแก้ให้คนเป็นคนคิดบวกหรือคิดลบเราอยู่ที่เราจะสร้างนิสัยอะไรถ้าเรายังสร้างนิสัยกับการคิดลบและคิดซ้ำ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 และปล่อยความคิดให้มันคิดซ้ำไปเรื่อยๆลบตลอดชาติ
ครับ
แต่แปลกโดยธรรมชาติของคนนะนะถ้าถ้าเป็นความคิดลบเข้ามานะ
ครับ
มันมักจะอยากให้อยู่บ้านนานๆช่วยอยู่ด้วยกันนานๆหน่อยได้ไหมแล้วเราอกหักเราเศร้าอยู่แล้ว แล้วฟังเพลงเศร้าไปเพื่อแล้วคุณแล้วคุณเอาความรู้สึกนะมาทิ่ม pain point ที่มีอยู่แล้วอยู่เพื่ออะไรอ่ะตอนนี้คุณมีแผลอยู่อ่ะแทนที่คุณจะไปหาพลาสเตอร์แปะคุณกลับเอามีดขยี้แผลตัวเองอ่ะให้มันเจ็บหนักขึ้นกว่าเดิมเพื่ออะไรนี่คือความธรรมชาตินะคุณอกหักปั๊บไปแดนกันไม่เอาไม่ไปกูอยู่บ้านแล้วคร่ำครวญอยู่ไอ้ไอ้ความเศร้ามันทิ่มอยู่แต่ตรงเนี้ยถามว่ามันทำเพื่ออะไรอ่ะแล้วพอเราไปปลอบมากๆเขาเอาหน้ามึงไม่เป็นกูมึงไม่รู้หรอกเอามาด่า
อ่า ครับ เออใช่
เอามามาด่าเลยทั้งทั้งที่เฮ้ยเราเราไม่ใช่คนที่เคยทำให้เขาอกหักนะ
ใด กำลังจะ อ่า
คนอื่นไม่ใช่เรา
อ๋อเออ
เราเป็นคนมาช่วยนะแต่กลับมาด่าเราอ่ะจะไปไหนก็ไปแล้วก็อยู่คนเดียวนั่นหนักกว่าเดิมอีกแทนที่อุตส่าห์มีเพื่อนจะไม่เป็นเพื่อนคุยคอยระบายคอยทำให้ความเครียดมันน้อยลง
ครับ อ๋อ
กลับหนักขึ้นกว่าเดิมเคยได้ยินคำว่าข่าวร้ายออกฟรีข่าวดีเสียตังค์ไหมข่าวร้ายออกฟรีข่าวดีเสียตังค์ถ้าข่าวร้ายออกฟรีเช่น
ครับ
โจรไปฆ่าข่มขืน
อ๋อฟรี
ออกเป็นอาทิตย์ฟรีไม่เสียตังค์สักบาทหนึ่งแล้วแต่ละข่าวสิบห้านาทีสิบห้านาทีพูดกันเป็นซีรีส์ยาวเลยหลาย อี พี เลยสมัยเนี้ยหลายตอนเลยว่าเป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยอะแต่ถ้าข่าวดีต้องจ่ายตังค์สี่หมื่นนะแสนนึงต่อนาทีนะเพื่อออกอากาศพอออกรายการดีๆก็นี่ไงนี่คือนี่คือธรรมชาติไงเวลาเราได้ความดีเราขยี้ไหมหุยวันนี้ผมชวนสมาชิกได้
ทำไมมันเป็นไงนะครับ ครับ
โอ้มาขยี้กันขยี้กันนี่โอ้สุดยอดมันขยี้ไหมไม่
<laughs> เออใช่
ไอคนไอคนบอกเฮ้ยมีสมาชิกได้เพื่อนบอกเหรอแล้วก็เงียบเฮ้ยได้ไงได้ไงทำได้ไงเน็ตบอกโอ้ทำไมไม่ตื่นเต้นแต่ว่าว่าวันเนี้ยกูโดนหลอกใครหลอกมึงเนี่ยเหมือนกูเลยโดนโอ้มาเต็มเลยคนนี้เพื่อนฝูงมาเต็มเลยเป็นร้อยเลยกันนี้ทำไมล่ะก็จำนวนคนที่มันผิดหวังท้อแท้หมดกำลังใจสมัยที่คิด
อ่า อ่า เออ
มันมีมากกว่าคนที่สมหวังจริงๆธรรมชาติธรรมชาติเราเนี่ยอยากได้เพื่อนอยากได้พวกอยู่แล้วสังเกตไหมว่าพวกที่คิดบวกน่ะมันหายากกว่าพวกคิดลบ
เยอะ อาการอาการ
<laughs> เพราะอะไรเพราะธรรมชาติคนมันมักจะชอบคิดลบมันจึงหาง่าย
อ๋อ
แต่ธรรมชาติคนที่ชอบคิดบวกเนี่ยมันหายากคิดลบมันมีผลเสียในทุกด้านน่ะทุกด้านกับตัวเองมันทำให้มันเหมือนกับมีทางตันหมดเลยทั้งชีวิตเลยคนที่คิดลบเนี่ยมันจะมันจะมองแต่จุดเสียมันจะไม่มองจุดดีอย่างตัวเราเนี่ยเวลามีอะไรกระทบกับเราอ่ะเราจะมองจุดดีของเรากี่ข้อ สังเกตดูดิบางทีให้เขียนเนี่ยระหว่างข้อดีกับข้อไม่ดีอ่ะข้อดีนี่นึกไม่ค่อยออกนะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ข้อไม่ดีเพียบข้อดีนี่ข้อไม่ดีนี่เขียนได้ไปสิบข้อเลยนะแต่ข้อดีเรามีดีอะไรวะนึกไม่ออกเลยนะ
มันเคย
แต่คนคิดบวกคืออะไรคนที่บวกเขานึกแต่ดีจนนึกไม่ดีไม่ออกอุปมาอย่างนี้เอาง่ายๆชีวิตเราเนี่ยมีทำบุญกับทำบาปถ้าเราทำบุญเยอะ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 มากสมมติปีหนึ่งเนี่ยปีหนึ่งเราทำบุญสามร้อยครั้งทำบาปสองครั้งตั้งใจไม่ตั้งใจไม่รู้นะทำสองครั้งพอถึงสิ้นปีอ่ะนึกบาปไม่ค่อยออกเพราะดีมันเยอะเพราะนั้นคนที่คิดบวกเขาคิดคิดคิดบวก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 มันเผลอคิดลบมีท้อแท้มีหมดกำลังใจมีแต่มันน้อยมากพอมันน้อยมากมันเลยทำให้น้ำดีคือความคิดบวกน่ะมันไม่กลบน้ำน้ำเสียคือการคิดลบหมดจนเขากระทั่งทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนไม่ได้คิดลบเลยในชีวิต
ครับ อืม
เพราะหรือหรือโอกาสใดก็ตามที่มีความคิดลบมากระทบมันไม่กระทบชีวิตเขามากเพราะว่า
ครับ
บวกมันเยอะในขณะที่คนคิดลบเนี่ยมันก็สะสมแต่ความลบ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 ในในปีนึงอ่ะคิดลบเป็นพันคิดบวกสามครั้ง
เรียกว่าสาขาใหญ่
<laughs> แล้วมันนึกบวกไม่ออกถูกไหมพอนึกบวกไม่ออกชีวิตมันก็ลบตลอดชีวิตดิแล้วคุณลองคิดดูดิว่าวันที่หนึ่งเริ่มคิดลบสองลบสามลบสี่ลบไปจนถึงวันที่ยี่สิบแค่ยี่สิบสามสิบวันเท่านั้นน่ะแทบจะลุกไม่ขึ้นแล้วหมดแรงแล้ว
ครับ หมดแรงแล้วใช่ไหม
อ่าหมดแรงแล้วค่าความคิดใดๆก็ตามที่มันจะส่งผลให้เราท้อแท้หมดหวังหมดกำลังใจสิ้นหวังที่คิดเข้าข่ายในห้าอย่างนี้ในความคิดผมนะ
อือฮึ
นั่นแหละความคิดเราแสดงว่าเราเริ่มจะเป็นคนที่เริ่มคิดลบแล้ว
ครับ
คือธรรมชาติเราอ่ะไอ้พวกนี้มันจะเข้ามาหล่อหลอมจนเราไหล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 ตามจนกระทั่งเราลืมจะฝืนมันกลับอ่ะ
ครับ
มารู้ตัวอีกทีฝืนไม่ทันแล้ว
อ่าฮะ
มันหมดหมดกำลังไปแล้วมันท้อไปแล้วมันมันมันท้อแท้ๆไปแล้วมันแทบจะสิ้นคิดแล้วอ่ะมันไหลไปจนกระทั่งเราเราปล่อยกระแสมันไหลจนกระทั่งเรากลับมาไม่ได้แล้ว
อ่าอ่า อ๋อ อ่า
เหมือนเราอยู่ในแม่น้ำอ่ะแล้วเราโดนน้ำมันซัดไปอ่ะ
ครับ
ถ้าวันเนี้ยเราเราไหลไปสักสิบเมตรแล้วเราพยายามว่ายมันกลับเรายังกลับที่เดิมได้
ครับ
แต่ถ้าปล่อยให้มันไหลไปสักสามกิโลเนี่ยคุณจะว่ายกลับมาที่เดิมลำบากแล้วเพราะอะไรเพราะว่าน้ำมันสวนกับเราตลอดเวลาเราบังคับสิ่งแวดล้อมไม่ได้
ครับ
แต่เราสามารถจะเลือก ที่จะรับสิ่งแวดล้อมได้อ่ะสมมติผมผมเกิดมาอยู่ในครอบครัวที่ขี้บ่นอ่ะผมเลือกได้ไหมอ่ะ
อ่า งุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง ครับ อืม
มันเลือกไม่ได้เราอยู่ในครอบครัวของคนขี้บ่น
ครับครับ
หรือว่าเราได้แฟนขี้บ่นเราเลือกแล้วนี่ว่าได้แฟนขี้บ่นมาเพราะฉะนั้น
อ่า อ่า
อะไรก็ตามที่มันเข้ามาหาเราน่ะเราจะรับหรือไม่รับมันอยู่ที่เราเลือก
ครับ
เราเลือกรับเหมือนกันว่ามีคนมาด่าเราอ่ะ
อือฮึ
เราจะตีความว่ามันเป็นเสียงด่าหรือตีความว่าเป็นเสียงนกเสียงอ่างเสียงกบเสียงเขียดร้อง
อืม
มันอยู่ที่เราตีความ
แต่ถ้าอาการของการคิดลบเนี่ยมันจะตีความ
มันจะตีไปมันจะตีความไปในทางลบอย่างเดียว
ตีเป็นเสียงอึงอ่างไม่ได้แน่
ใช่จนกระทั่งมันตีไม่ได้เพราะมันไม่เคยได้ฟังเสียงอึ่งอ่าง
โอเค เออ
แม้กระทั่งบอกว่าโอ้วันนี้แต่งตัวสวยจังยังมานั่งคิดเลยว่ามึงด่ากูบอกว่าเนี่ยขนาดเขาชมนะ <laughs> เขาคนมันคิดลบอ่ะก็คนมันคิดลบมืออาชีพไง
เฮ้ยนี้ลบมืออาชีพเลยนะ อ่าอ่า
เขาชมเสร็จกันโอ้มึงด่ากูบอกว่าแม้วันนี้ไปไหนแต่เช้าเอ้ยมึงมึงเหน็บกูหรือเปล่าวะว่ากูไปไหนแต่เช้าไม่ค่อยอยู่บ้านเลยคือมันกลายเป็นทุกอย่างมันคิดลบหมด
ครับ อ๋อ ถ้าเรื่องแบบนี้มันถูกสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะกลายทำให้เราทำงานบางสิ่งบางอย่างยากใช่ไหมครับท่าน
กลายเป็นนิสัยพอกลายเป็นนิสัยปั๊บมันก็จะมองทุกอย่างเป็นลบหมดคำกล่าวมีคำคำกล่าวที่เขากล่าวกันโดยทั่วๆไปโดยส่วนมากเขาจะบอกว่าอุปสรรคเนี่ยมันอยู่ที่การมอง
ครับ
เราจะมองว่าคนที่คิดบวกมันจะมองอุปสรรคคือสิ่งท้าทาย
ครับ
แต่คนที่คิดลบมันจะมองอุปสรรคคือเครื่องขวางของลำบากที่ทำให้ผ่านลำบาก
ปัญหา มันมันกลายเป็นกำแพงเป็น
อ่า
อุปสรรคมันเป็น
ใช่
เรื่องที่ขวางเลย
ใช่แล้วก็มโนไปมโนไปมากกว่ามโนไปจนกระทั่งว่ามันมีแต่เรื่องนี้แหละเรื่องอื่นไม่มีทางและพอคนทำได้มันเป็นไปไม่ได้อ่ะยกตัวอย่างว่า
อ๋อ ครับ
ถ้ามีคนมาบอกว่าผมถือศีลห้า
ครับ
คนก็จะบอกว่าเป็นไปไม่ได้ทำไมก็ กูถือไม่ได้
เออใช่
เราถือไม่ได้และที่กูเห็นก็ไม่มีใครถือ
อืม
เห็นก็กินเหล้าเห็นก็สารพัดสังคมเห็นสารพัดแต่อย่าลืมว่าไอ้คนที่ถือศีลห้าน่ะมันก็มีอยู่เป็นล้านคน
ครับ
แต่เขาไม่ได้มองไอ้ล้านคนเขาไม่มองไอ้หกสิบล้านไงมองเดี๋ยวเป็นไปไม่ได้ไม่มีทางที่ทำได้
ครับ
อ่ะผมบอกว่าถ้าไม่มีทางที่ทำได้คนไม่กินเหล้าเข้าสังคมผู้ที่กินเหล้าก็จะบอกว่าเป็นไปไม่ได้ไม่มีทางคุณไม่กินเหล้าคุณเข้าสังคมไม่ได้อ่ะเขาก็จะพูดเราก็ปฏิเสธไม่ได้เพียงแต่ว่าเราเราจะผมยังไงผมก็ไม่กินขอบคุณหรือคุณจะบอกว่าอ่ะงั้นกูกินด้วยละกัน
ใช่ อ่า ครับ อือฮึ
มันอยู่ที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองตรงไหน
มันอยู่ที่มุมมองใช่ไหมครับ
ใช่ความคิดเรานะมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งคือถ้าเราคิดซ้ำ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 อะไรก็ตามที่ซ้ำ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 มันจะกลายเป็นนิสัย
หลังจากนั้นนิสัยมันจะสร้างเราแล้วใช่ไหมครับทีนี้
หลังจากนั้นนิสัยมันก็จะสร้างเป็นสันดาน
<laughs> โอเค
เราจะแก้ตัวเราเองเบื้องต้นเลยนะจะแก้ให้คนเป็นคนคิดบวกหรือคิดลบ คุณเราอยู่ที่เราจะสร้างนิสัยอะไรถ้าเรายังสร้างนิสัยกับการคิดลบและคิดซ้ำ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 และปล่อยความคิดให้มันคิดซ้ำไปเรื่อยๆลบตลอดชาติแล้วคนที่มักจะคิดลบก่อนนะมันถึงจะไปช้ากว่าคนอื่น
ครับ